สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาขายจาก เอฟ ซี แล้วก็มาแนะนำให้รู้จักกับเหรียญต่างๆค่ะ เหรียญอะไรบ้างนะคะที่ เอฟ ซี ส่งมาขายเอาเริ่มจากพดด้วงเลยแล้วกันเนาะ เป็นเหรียญที่เก่าที่สุด อันนี้หรือเปล่าอ่าใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพดด้วงอยุธยานะคะพดด้วงครุฑค่ะ อันนี้คือตราครุฑเดี๋ยวดูให้ชัดๆกันปะนะ จับให้เห็นชัดๆเนาะ ก้มลงมาหน่อย ครุฑสมัยอยุธยาค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะครุฑนะคะครุฑครุฑสมัยอยุธยา เหรียญพดด้วงเขาก็จะมีตั้งแต่เริ่มสมัยรัชกาลที่ คือมีมาเยอะมากตั้งแต่สมัย สุโขทัย อยุธยานะคะสมัยก่อนเขาใช้เหรียญอันนี้ค่ะเป็นเงินตราแลกเปลี่ยนสินค้าแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญเป็น ใช้แทนเงิน ไม่ใช่แทนนะคะเป็นเงินของเขาสมัยนั้นเลยนะคะสมัยนั้นเงินเขาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นลักษณะคือเป็น เป็นเนื้อเงินค่ะผลิตจาก เงินแท้นะคะ ที่สมัยนี้ที่เขามาทำเป็นรูปเหรียญเพราะว่าเขาทำให้เป็นสากลขึ้น ทำให้เป็นสากลมากขึ้นเพราะในระบบสากลเขาจะเป็นรูปลักษณะเหรียญกลมแบน เพื่อเข้ากับต่างประเทศเนาะสากลเขาก็จึงได้ ปรับเปลี่ยนรูปแบบค่ะอันนี้นะคะพดด้วง สมัยอยุธยา เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นครุฑ นะคะครุฑ เห็นไหมคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะป้านาถภูมิใจนำเสนออะไรที่ได้เก่าๆมานะเรานักสะสมแล้วเรานิยมของเก่าโบราณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหลายคนก็คงจะเหมือนป้านาถนี่แหละนิยมของเก่าโบราณ ค่ะถ้าได้อะไรมาอย่างเงี้ยจะมีความแบบ ดีใจอ่ะภูมิใจนะคะเอามาอีกเม็ดหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นพดด้วง ตราสัญลักษณ์ที่ประทับ ที่พดด้วงอันนี้ก็คือ มหาปราสาท มหาปราสาทหลายคนก็จะรู้แล้วเนาะรัชกาลที่สาม เนี่ย อันนี้คือมหาปราสาทรัชกาลที่สามอันนี้อ่าอยุธยา ครุฑอยุธยาแล้วก็ สมัยนั้นเขาสมัยนั้นยังไม่มีเงินยังไม่มีเงินเหรียญนะคะเขาก็จะใช้เป็นเป็นเงินแบบนี้ค่ะ ใช้เป็นอัตราแลกเปลี่ยนสินค้านะคะค่ะ เป็นเงินเนี่ยคำว่าเงินก็คืออันนี้แหละค่ะเงินนะคะแท้ๆเลยผลิตจากเนื้อเงินแท้เงินบริสุทธิ์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลูกเป้ง ลูกเป้งนี่จะเป็นเนื้อสำริดเขาใช้เป็นลูก ลูกเอ่อชั่งถ่วงน้ำหนักอะค่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเรียกกันอ่าอะไรนะเขาเรียกลูกตาชั่งอะเขาเรียกอะไรลูกที่ใช้ใช้ ถ่วง กิโลถ่วงตาชั่ง ชั่งเพื่อชั่งน้ำหนักนะคะอันนี้เมื่อก่อนเขาซื้อขาย ฝิ่นจะมีอยู่ทางภาคเหนือ ตามดอยค่ะลูกเป้งลูกเป้งนี่จะมีหลายหลายหลายอย่างมากค่ะหลายลักษณะจะมีช้างเป้งช้างเป้งนกเป้งเป็ดเป้งหงเป้งอะไรก็ว่ากันไปค่ะลักษณะตาม ก็จะมี กลุ่มนักสะสมนะคะก็จะเป็นเหรียญเออไม่ใช่ค่ะก็จะเป็นเป้งหาง่ายหายากพอดีว่าป้านาไม่ได้มี ไม่ได้มีข้อมูลความรู้ด้านเป้งแต่พอจะรู้ มาคร่าวๆฟังมาจากที่น้องๆที่นักสะสมอ่ะเขาคุยเขาคุยกันนะคะก็แอบจำมามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ต่อมานะคะ เป้งไปแล้วพดด้วงไปแล้วมาดูเหรียญแล้วกันเอาเหรียญเก่าหน่อยเนาะ เอาสตังรู สตังรูนี่ก็เริ่มมานานมากนะคะตั้งแต่สมัยไหนมาจนถึงสมัยรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้าต้นๆก็ยังได้ใช้อยู่นะคะสตังรูเนี่ย รุ่นป้านาถนะคะเกินหกสิบเนี่ยค่ะเกินเกินหกสิบถึงเจ็ดสิบอะไรเนี้ยได้ทันใช้นะคะทันใช้ค่ะหลายคนที่ที่ประมาณรุ่นเดียวกับป้านาถจะจะจำได้เคยทันใช้เนี่ยค่ะเอาหนึ่งสตังค์ไปซื้อของมีทอนด้วยนะคะ ไปซื้อขนมมีทอนด้วยค่ะ นะคะเหรียญอ่าสตังรูก็จะมี นิกเกิลมีทองแดงแล้วก็เงิน อันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงเหรียญทองแดงนี้ป้านาถรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะบอกราคารับซื้อด้วยเมื่อกี้ป้านาถไม่ได้บอกราคาขอขออภัย ข้ามไปก่อนเนาะสตังรูรับซื้อเหรียญละสตังรูทองแดงรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะสตังรูทองแดงนิกเกิลนิกเกิลอันนี้ที่เอาแม่เอามาให้ดูเพราะเขาชำรุดนะคะแบบนี้ชำรุด ชำรุดแบบนี้ไม่ต้องส่งมา เนี่ยค่ะขายต่อไม่ได้นะคะชำรุดแบบนี้ไม่ต้องส่ง ค่ะ ก็สตังรูอ่ะถ้าเป็นนิกเกิลถ้าเป็นสภาพสมบูรณ์นะคะเอาตีซะว่าสมบูรณ์แล้วสภาพสมบูรณ์ก็รับซื้อเจ็ดบาทนะคะสตังรูนิกเกิลและทองแดงรับซื้อเจ็ดบาทแต่ถ้าเป็นสตังรูเงินนะคะรับซื้อห้าสิบบาท จะมีอะไรที่เก่าๆที่พอจะเข้ากับสตังรูนิกเกิลทองแดงเอาเอาไม่เอาเก่าโอ้อันนี้ เออ นี่ไง พูดถึงเหรียญดีบุก อันนี้เขาเป็นดีบุกนะคะ ชนิดราคา หนึ่งสตางค์หนึ่งสตางค์ดีบุกอ่ะเขาจะมี ตัวหนังสือที่เป็นตรงเนี้ยค่ะ ภาษาที่เขียนเนี่ยเลขอาราบิกกับเลขไทยนี่เลขไทย เลขอาราบิกจะหายากนะ เลขไทยหาง่ายกว่า พศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมองไม่เห็น สอง สี่ แปดห้าอ๋ออันนี้ อันนี้ต้องเป็นแปดห้ารัชกาลที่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 แปด เพราะรัชกาลที่เก้าเขาเริ่มที่สองสี่เก้าสามเนาะหลายคนจะจำได้ โอ้อะไหนๆก็ให้ดู ดูอันนี้ด้วย พูดถึงรัชกาลที่เจ็ด เนี่ยค่ะเหรียญ เหรียญในสมัยรัชกาลที่เจ็ด อันนี้จะเป็น พระฉายาลักษณ์ เจริญทรงเจริญวัยเขาจะมีเขาจะมีสัญ พระบรมรูปเจริญวัยและ และและ เจริญวัยและ ทรงพระเยาว์ที่ที่เราก็จะเรียกกันว่าเหรียญหัวโตนะเหรียญทรงพระเยาว์ แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเรียกอุ้ยมีมาหลายเหรียญอยู่นี่อันนี้นี่อันนี้ เนี่ยเนี่ยครุฑมีตั้งแต่สมัยโน้นเลยนะคะครุฑไม่ได้มีในรัชกาลที่เก้านะเนี่ยครุฑรัชกาลที่แปดก็มีเห็นไหมคะสวยเนี่ยประหลอดเคลือบยังอยู่แบบนี้นะคะจะสวยมาก เพราะถ้าไม่กล้าสัมผัสเนี่ยสองสี่ แปดเก้าเห็นไหมคะสองสี่แปดเก้าเนี่ยยังสมัยรัชกาลที่แปดอยู่ รัชกาลที่แปดอันนี้เขาก็จะมีชนิดราคาเนี่ยค่ะห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งสตางค์สิบสตางค์ หนึ่งสตางค์เลขอาราบิกเออเลขไทยค่ะเลขไทย เนี่ยครุฑ รัชกาลที่แปดชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาให้ชม ไหนๆก็ชมของเก่าของรุ่นเก่าของโบราณแล้วก็เอาเอาเอาโบราณที่เข้ายุคเข้าสมัยเดียวกันมา มารวบรวมให้ชมอ่ะจะบอกว่าถ้าเหรียญดีบุกนะคะถ้าดีบุกเขาเขาไอ้ถ้าปลอดเคลือบเขาหลุดแล้วเขาจะดำแบบนี้ค่ะนะคะไม่น่าเก็บค่ะ